ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นิทานเรื่อง ลูกแกะกับจระเข้ ลูกแกะตัวหนึ่ง เดินเที่ยวไปในป่า เมื่อเดินผ่านแม่น้ำ มันรู้สึกกระหายน้ำมาก จึงเดินไปที่ริมแม่น้ำ ขณะนั้นมีจระเข้ตัวหนึ่งอยู่ในแม่น้ำ มันเห็นลูกแกะ มันอยากจะกินลูกแกะ จระเข้จึงร้องเชิญชวนลูกแกะให้ลงไปในแม่น้ำ ลูกแกะคิดว่าถ้าลงไปในแม่น้ำต้องเป็นเหยื่อของจระเข้แน่ มันจึงเดินทางต่อไปโดยไม่แวะดื่มน้ำ